An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีครับ อยู่กับ KULA Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นฮีโร่ Laville นะครับ ผมจะมาป่านะ ผมจะเล่น วันนี้ผมกดมากับเพื่อนนะครับ ก็เลยจะแบบว่า เล่น Laville ลองเล่น Laville ป่านะครับ ซึ่งแบบจริงๆ แล้วตัวมันไม่ควรเอามาฟาร์มนะ น่าจะยืนเลนมากกว่านะครับ แล้วเริ่มบุกกันเลยนะครับ อันนี้เพื่อนต้องมาช่วยฟาร์มนะ punish ผม640เอง แต่ผมจะอธิบาย skill ของ
ศัตรูหายไปแล้ว
Laville นะครับ skill 1นะครับ จะตีเป็นกระจายนะครับ3 target นะครับ ส่วน skill 2นะครับ จะเป็นโล่นะครับ ดูดซับความเสียหายนะครับ ถ้าเราโดน skill ulti โรลิออนอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้เป็นกันสถานะนะครับ ส่วน ulti ก็ยิงเป็นเส้นตรงนะครับ
An ally has been defeated.
ถ้าศัตรูโดนก็จะ stun ตามระยะทางนะครับ ส่วน passive ของมันนะครับ ต้องยิง3ครั้งนะครับ ถึงจะยิงรัวนะครับ ก็คือยิงรัวออกมา3เม็ดนะครับ ที่มีตรงรูปตรง buff ฟ้านะครับ โอเค เราจบมาแล้วก็แท็กกลางครับ แล้วก็วน timing ปกตินะครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้โห รู้สึกว่าทีมงานจะเยอะนะ มาดูกันเต็มอย่างนี้ตายนะ โดนเซตละ
กำลังไปช่วย
รอดเปล่าวะเฮียแม่งรอดปะไม่เป็นไรครับ ฟาร์มไปก่อน ตัวนี้แบบ จริงๆก็ไม่เอาไปควรเอาไปยืนเลนมากกว่านะ ไม่ควรเอามาป่าโดนลาดคีปอีก
Look who decided to show up.
ตัวนี้ late game ค่อนข้างที่จะแบบ จะไม่แพ้ carry ตัวไหนนะ
An ally has been defeated.
แทบจะชนะหมดตัวเลย late โหดมากนะตัวนี้ จะแพ้แค่แบบว่าโดนดัก
โจมตี Dark Slayer
อย่างเดียวอะโดนดักก่อนอะถ้าได้แบบมี passive แล้วยิงก่อนนี่คือแทบจะไม่แพ้เลยครับแล้วก็เอา object ก่อนนะครับ
skill ultimate
เพราะเราปาไปไม่ทันนะโอ้ยเกือบโดนลาด
พร้อมแล้ว
punish ไม่ถึง
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
อันนี้ blue เขาจะขึ้นนะ เราเวทได้เลย แต่เขาน่าจะมานะในนาคอนมานะไอ้แฟนแชทเด้งอีกแฟนผมทักมา ตายไปวะเนี่ยยังรอดอยู่นะ นึกว่าจะตายซะละตัวนี้โอเคนะครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ แล้วเราจะไปเริ่มบูต่อ ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้ามีแบบมีธนูหรือแบบใกล้จะได้คีย์แล้ว ถ้าแบบได้ snowball หรือรวยเนี่ย ก็คือแบบแทบจะชนะแล้วนะครับ
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
กด skill 2เล่นได้ วิ่งเร็วนะครับ อันนี้ผมกดมากับเพื่อนนะ มีตีมี่ ตีมี่นี่แบบโดน nerf แล้วแบบ หรือแบบไม่รู้ว่ามันโดน nerf หรือเปล่า คนแทบไม่เล่นกันเลย แต่ตัวมันก็ไม่น่าเล่นอะ patch เนี่ย หรือ patch ก่อนหน้าก็ไม่น่าเล่นตั้งนานแล้ว จริงๆผมจะเล่น assassin ป่าแหละแต่แบบว่าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรก็เลยแบบกด Laville แม่งเลย ไหนๆก็แบบ อันนี้ละ
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
เป็นตัวที่ผมแบบ เล่นถนัดที่สุดนะ Laville ไม่ว่าจะยืนเลนหรือแบบป่า เวลาผมซ้อมทีมอะไรเงี้ยผมก็เอาตัวนี้ไปเล่นป่าบ้างนะ ถือว่า ใช้ได้นะ แต่มันจะฟาร์มช้านะ เนาะเซตให้เพื่อนก่อน ถ้าโดนก็ดี โอเค ไม่โดน พยายามวิ่งเข้าหา creep อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเวลาเดินก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะตัวเรามันเป็น carry นะครับ เดินคนเดียวลำบาก ตะกี้ที่ผมรออยู่ตรง red เพราะว่าผมรู้ว่านาคอสจะดักผมนะ เพื่อนเกี่ยวโดน นาคอสไปบนแล้วไก่ลิ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ต้องให้เพื่อนไปรับนะ ไม่งั้นป้อมแตก 4 นาทีละ น่าจะได้1 kill นะ เขาหลุดผมใช่ นี่ครับกบเรายืนถูได้เลยนะ ไม่ต้องกลัว เรากด skill 2ไว้
Enemy.
เขาตันเราไม่ได้อยู่แล้วนะ ฟาร์มทุกหลุมครับ ฟาร์มทุกอย่าง มีของก็แบบ เกมนี้ผมคิดได้เลยว่าแบบถ้าเรามีของอะ หรือเราเงินนำอะ แทบจะไม่แพ้เลยนะ
Your tower has been destroyed.
อันนี้ผมจะปล่อยบูไปเลยนะ ถ้าเกิดเขาเวทก็เวทเขาไป อันนี้มีตีมี่นะผมไม่กลัวนะ
Your team
ไล่ยิงนะ
destroyed a tower.
เอาฮายาลำอย่างนี้ก็โอ้โห ลำแบบบะหมี่อะ บะหมี่แห้ง เรียบร้อย 2 คิว
An enemy has been defeated.
ลาวิวแบบ assassin ไม่ชอบหลายตัวนะ อะไรเก็บได้ก็เก็บ เป็นป่า นี่ไล่ยิงอะนะ ถ้ามีเลสเขาตายแน่นอน <laughs> คือ 2-1 3-1 เจ้าผมตายหรือเปล่า ผมมีตีมี่ด้วย ดูเลือดก็แรงตอนนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่รู้นาคอดาบูผมยังนะ เวท
I believe in Veda.
เราแทบจะไม่ต้องกลัว roam เขาเลยถ้าเรามี skill 2
โจมตี
โดนรวบก็ไม่เป็นไรครับมีตีมีชุบผมก็จะยืนคล้ายแบบโง่ๆนะ
Has been defeated.
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อุ้ยโดนลำป่าวะเนี่ย โอเคที่ฮายาเขา trade แพ้ผมเขาติด skill 1นะเขาเลยลำไม่ได้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จริงๆเขาควรลำผมนานละ ผมไม่มีอะไรเลยนะ ก็วน buff ไปเลยครับแล้วเดี๋ยวไปเอา object ให้เพื่อนก็ได้เอ้ยแต่มันจะ 7 นาทีนี่หว่า
Destroyed a tower.
รวยครับตอนนี้แบบรวยรวยจัด
สัญญาณเน็ตปกติ
An ally
ไป fight ก่อนนะเพื่อน fight ละ
An ally
ขายไป ชิวๆ
An enemy has been defeated.
ไบโอไปได้เขาโอเคตาย
Has been defeated.
ฮายานี่เป็นตัวที่แพ้ Laville มากๆเลยนะแบบ
Your team has destroyed a tower.
ยิงสู้ธรรมดาก็แบบสู้ไม่ได้อยู่แล้วจึงมีแบบมี stun อีกอะ มันอยู่ที่เชิงนะผมว่า นาคอสโผล่บนนะอันนี้น่าจะตัวเดียวนะ
Your tower has been destroyed.
เมื่อกี้นี่ฮายากลับบ้าน โอเคฮายามาละ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ผมจะเอาบูเขาก่อนนะ เฮ้ยกบมารับเลยนะครับไม่ต้องกลัว นะมี skill 2นะครับ ชิวอะเดินชิวอะขายฟรีอะเกมเนี้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คือผมก็ไม่รู้ skill แบบ skill 1เท่าไหร่นะรู้แค่ว่ามันยิงกระจายไม่รู้ว่ามันเพิ่ม damage หรือเปล่านะผมก็แบบชอบกดอะ แต่แบบผมจะกดเวลา fight นะส่วนใหญ่แล้วก็ฟาร์ม creep อะไรเงี้ย มีตีมี่ก็สบายหน่อยครับผมกล้าเล่นนะเกมนะตายก็แบบมีคนชุบด้วย เก็บ object ให้เพื่อนก่อน คือเราเป็น carry นะครับเหมือนแบบเอเลนดอร์เงี้ยเก็บ2 object ได้นะครับหรือคีล่าเงี้ยครับ แบบตัวเก็บ object ไวๆด้วงคีล่าเอเลนดอร์เงี้ยครับเก็บ object เล่นป่าพยายามเก็บ object ให้เพื่อนบ่อยๆนะ สร้างโอกาสให้เพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนไป fight อย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราแยกดันอยู่เราก็เก็บ object ให้เพื่อนได้ ผมดู timing wave อยู่นะเพราะว่าผมจะไปเล่นตรงกลาง
Your team has
เอาอย่างงี้โดนหมดนะ fight ฟรี
An ally has been defeated.
ตาย 1ตัว เอาแรดโดนมาโดนตดนะ
Dominating.
6 kill แล้วนะครับนี่ผมหลบดาวหน่อยซิกแซกแบบ
An enemy has been defeated.
เกมนี้ออกเป็นธนูนะ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ถึกอะไรเลยนะ
โจมตี
แรด ฮายากบเงี้ยครับ ไม่ถึกอะไรนะ ผมเลยไม่ออกมูลานะ เกมนี้
An ally has been defeated.
ออกของดู เกมนะครับ เอาไอรีฝืนเคลียร์อย่างเงี้ยแบบ นิ่มๆ
Legendary!
มีดูเลือดแทบจะไม่ตายนะตอนนี้ ไม่ตายเลยดีกว่า ถ้ามีดูเลือด
Enemy double kill!
ยิงเทรดสบายๆเลย นาคอสจะตัดบู เปล่าวะ
Your team has destroyed a tower.
นั่นไง เจ็บนะ ปิดเขาจะกลับมา เขาน่าจะกลับมานะ โอ้โห ลงซอยนั้นเลยเหรอวะ
รวมตัว
ผมจะดักนะ เผื่อมีคนเดินมาผม solo queue ได้เลย ลองยิงดู เผื่อโดน
โจมตี
<laughs> ไม่โดนเนี่ย ตอนนี้ 2-1 ผมยังไหวนะ 2-1 ชิวๆเลยอะ มีดูดใหญ่อะ จริงๆเรามีมังกรตัวนี้เราน่าจะจบบ้านได้แหละ แต่ผมแบบ ดึงเกม เวลามี
รวมตัวตีป้อมศัตรูเลย
ไอ้มังกรนะครับ หรือ dark เนี่ย พยายามไปปล่อยในเขตบ้านครับ ถ้าเรายิ่งเล่น carry เนี่ย เราจะยิงบ้านฟรีนะครับ ให้ไอ้ตัวมังกรมันช่วยแทง แล้วเราก็ขายบ้านฟรี
skill ultimate พร้อมแล้ว
อันนี้ผมให้ roam แบบเดินนำนะ เราเป็น carry เราจะเปิดพุ่มทุกพุ่มไม่ได้นะ <laughs> เราต้องให้ roam เดินนำ อันนี้ล่างเขาโผล่แบบเยอะ มาก
Your tower has been destroyed.
ผมจะรีบดันกลางนะครับรีบไปปล่อยเดฟ
โจมตี
นี่ผมสั่งเพื่อนละ ให้ไปดู map ทางขวาให้ผมหน่อย โอเค ปล่อยผมยิงฟรีละ
กำลังไปช่วย
ป้อมน่าจะแตกเวฟเข้าได้ ปึ๊ บ
Your team has destroyed a tower.
นาคอตาย เรียบร้อย ยิงคีบนะ เอาเลือด
Shut down.
ต้องใช้ธนูให้คุ้มที่สุดนะ
An enemy has been defeated.
ตั้งจะชนะแล้วล่ะผมว่า
ถอย
An ally has been defeated.
ตาย
Legendary!
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ผมมองว่า เป็นแครี่แบบที่โกงมากเลยนะ ยืนเลนก็โหดแบบ
Double kill!
มากๆ ไม่มีใครเอามาป่าหรอก มีผมคนเดียวนั่นแหละ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
แบบอยากเล่นก็เล่น
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
โอเคครับ จบแล้วนะครับ ชิวๆ
Victory!
อันนี้อยู่แรงคอนมั้งครับ น่าจะ30ดาว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหรียญทองครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ